สวัสดีครับผมนายศรายุทธ โคโตสีรหัสนักศึกษา 019 ครับ วันนี้มาสาธิตระบบไฟฟ้าอัจฉริยะครับ แนะนำอุปกรณ์อันนี้จะเป็นอุปกรณ์ อะไรวะอันนี้จะเป็นตู้ Consumer Wi-Fi นะครับ อันนี้จะเป็น Smart Plug ส่วนอันนี้จะเป็น Smart Switch นะครับผม ต่อไปจะเป็นการต่อผ่านแอปนะครับ ก็จะมีเชื่อมกันอยู่ 3 แอปก็คือ Xiaomi Home Google Home จะเป็นการสาธิตวิธีแมนนวลนะครับ พอ 2นะครับ เป็นวิธีการสาธิตการกดผ่านแอป 3 เป็นการสั่งการด้วยเสียง โอเค Google เปิดแอร์
ได้เลย กำลังเปิดแอร์ซิ่ง
โอเค Google ปิดแอร์ โอเค Google ปิดแอร์
ได้เลย กำลังปิดแอร์ซิ่ง
เดี๋ยวครับ ต่อไปเป็นการเปิดไฟหัวเตียงนะครับ โอเค Google เปิดไฟหัวเตียง
ได้เลย กำลังเปิดโคมไฟหัวเตียง
ขอบคุณครับ